ป้าก็จะห่อแบบนี้เพื่อนๆ เดี๋ยว ปลาทูน่านะคะเพื่อนๆในกับมาซาบิ มาซาบิจะพับแบบง่ายๆเหมือนแฟนพับสิเมื่อวาน แล้วก็จะกินนี่ทานซุป กับไข่ กับข้าวต้ม พ่อใหญ่เตรียมอาหารเช้าไว้ให้ป้าข้าวโอ๊ต กินพรุ่งนี้เช้าค่ะ นี่ กินแล้วขับถ่ายดีดีแล้วก็แก้สายตาด้วยค่ะ ตาสว่าง ดูเขาทำอาหารใช้มือ โอ้ย ไม่ปวดแสบปวดร้อนแล้วนะ เพื่อนๆป้ากินอาหารแบบนี้ทุกเช้านะคะ ป้าไปตรวจแล้วไม่เป็น โรคเบาหวานนะ ที่ป้า จะใส่นี่ ไอ้นี่เอ่อ พวกนักกีฬาเขาจะกินทุกเช้า เขาก็มีแรงค่ะเพื่อนๆกินอิ่มนะ กินอิ่มแล้วก็สุขภาพดีค่ะ นี่น้ำตาลทำแยมนะคะหนึ่งกิโล ป้าจะ ซื้อไปที่เมืองไทยทำให้เพื่อนบ้าน กินด้วยจะทำกับมะยมกับมะขาม มะขามที่หน้าบ้านป้าเป็นมะขามเปรี้ยวนะ จะซื้อไปสักสองกิโลทำให้เพื่อนบ้านเขาคนละ กระปุกกระปุก <laughs> ป้าไปเมืองไทยก็ให้เงินคนแก่ข้างบ้านนะ มีความสุข อาหารเช้าเพื่อสุขภาพเพื่อนๆถั่วที่บ้านเรามีเยอะนะคะถูกๆ กินกับข้าวโอ๊ต การขับถ่ายดีนี่ผลไม้ที่ทำวันนั้น <laughs> จะหมดแล้วเพื่อนๆ <laughs> ป้ากินข้าว กินข้าวเช้านะคะ เมื่อวานหิมะตกแรงแรง ดูท้องฟ้าเห็นไหมเพื่อนๆมันสีดำนะ ไม่หนาว